เดี๋ยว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  เอ้แม่ ทำไมลูกทำไมลูกฉันนั่งเป็น
เสด็จพี่โอ้โหนั่งในระหงเลยสิไม่นั่งอย่างนี้แล้ว
นั่งเป็นหมาหนาวเลยเหรอ
ยังไงกัน
โอ้โห
เสด็จเดี๋ยวเสด็จพ่อดุ
เอ๊ะแน่แน่เล่นเป็นลูกลิงเดียวโอ
เห็นอะไรก็สั่งเลย
้แต่เดี๋ยวอีหนูลบลบลบเลย อาจา
โอ้ย
อีหนูใครเนี่ยลูก
ก็เสด็จพี่เห็นมาวัดไง
ไหน
เนี่ย
นี่ไม่ใช่เหมวัด
ใครอ่ะ
ไอ้ชินวงศ์หมาเล็กของเหมวัด
โน่นเห็นมาวัดอยู่โน่น
แล้วมึงทำไมเนี่ยชินวงศ์ฮะแล้วทำไมไม่บอกอ่ะ
เอาบอกอะไรก็มึงดึงกูมาเอง
นะ
เออ
โน่นเหมวัดเป็นไงเป็นไง
โน่น
ไม่ต้องเลยนะอย่ามายุ่งเลยนะ
ทำไม
ถ้าเกิดเขาให้แต่งมาทำอะไรก็ได้ละมือไม้อย่างนั้นนะฮะ
เอ้ยเทพพูดไปได้กูได้กับเมียกูใช้มือไง
โอ้
แล้วฟันมึงก็ไม่มี
โอ้ฟันไม่มีเนี่ยรักกูมากกับมึงอีก
ไม่อ่ะ
เวลาเน้นไม่เจ็บดี
เสด็จพ่อนี่
อาณาจักรกว้างใหญ่ทุกแผ่นดินตกต้องอยู่ใต้อุ้งเท้าของเจ้าและนี่คือกนิกาซึ่งเป็นคู่มั่นของเจ้าบิดาขอให้
คุณมัน เสด็จพ่อ
ธรรมรงค์ต้นตระกูลมั่นเลยลูกแล้ว
พักกันเลยได้ไหมคะ
มั่นแล้วก็แต่งเลยลูก
มาถึงเมืองเจอคู่มัน ยืนสถาน หวั่นไหว คิดถึงสุรัตวดี คงเดียวดาย ยืนใจหาย เกิดปัญหา เราไม่อยากมันดอกแต่เราก็ต้องดัก เพราะไม่อาจที่จะขัด บิดา
บิดารักบิดาหวังดีจึงจัดการแต่งงานครั้งนี้ให้
หายร้องทุกอยากกลับบ้านเลยมึง
อะไรเนี่ย
ทำเสียง
กนิกาทำอะไร
ก็แหวนมัน
ร้องอะไรขนาดนั้นโอ้ยก็โอ้ยที่นะ
ก็แหวนมันค้ามันเข้าไม่ได้
เออพระองค์ก็ไม่เคยไม่เคยนั่นก็กระแทกเอากระแทกเอาค่อยๆสิปะเลาะสิ
จะบอกไงแล้วคนไม่เคยดิ
ปะเลาะนิ้วหน่อยสิรู้ว่าแหวนมันคับเออ
เอาเลยมันยังไงมันยังไงเอาเอาเลยเอาเลยเอาเลยดิ
ลอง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 เดี๋ยวจะสาธิตให้ดู
ไปช่วยพ่อนั่นหน่อยสิฉันไม่เข้าใจหรอก
เออ จะสาธิตให้ดูเรารู้ว่าแหวนมันเล็กกับนิ้ว
ทำไม
มันก็ต้องค่อยๆมานิ้วมา
โทษพงษ์ทัศน์
นี่ ทีแรกเราก็ค่อยๆแย่เข้าไปก่อน
เฮ้ย ค่อยๆสวมสิ
บ้านกูเขาเรียกแย่
เอาคนละคนละบ้านกัน
เออบ้านมึงก็กูคนละบ้านกูอยู่อำเภอพงมึงอยู่อำเภอค่าย
ตอนแต่งกับแม่พ่อยังแย่แม่เลย
แม่มึงนี่ มึงเห็นไรสัตว์ เออค่อยๆแย่เข้าไป ค่อยๆแย่เข้าไป
โอ้
พอถึงที่ครับดึงออก
แม่
ดึงออกก่อน
อ๋อมันมีจังหวะ
เอ
จริงรู้จริง
ถึงที่ครับให้ดึงออกก่อน
ก่อนดึงออกก่อน
ให้นิ้วมันรู้ตัวว่ามีของคับเข้ามาแล้ว
โอ้ยแม่นิ้วรู้ตัว
แล้วแย่เข้าไปใหม่
แน่
แย่เข้าไปใหม่
เลย
ดันเข้าไปอีกนิดนึงพอถึงที่ครับดึงออกอีก
อ๋ออ๋อดึงออก
ดึงออกอีกเออให้รู้ตัวไว้ว่าของคับของยายอะไรเข้ามาแล้ว
ใช่
แล้วแย่เข้าไปใหม่ แย่เข้าไปถึงข้อ
ถึงข้อทำไง
ถึงข้อตอนนี้รู้ว่าข้อนี้ต้องใหญ่กว่าที่อื่น
ใช่
เราจะดึงออกแล้วแช่ไว้
อ๋อแช่ไว้แล้วเนี่ย
มึงเป็นเฮียอะไรตรงไปตรงมา มึงตัวแหวน
ต่อเลยต่อเลย ต่อสิต่อสิจะขาดตอน
เก่ง นี่แหวนนะไม่ใช่อีมิน จะได้มาเก่งไงเวนเออถึงที่ข้อเนี่ยครับ
ข้อแล้วมันครับ
ครับนะเราไม่ต้องออก
อ่ะฮะ ไม่เอาออกเหรอ
เออเราไม่ต้องออกแช่ไว้ก่อนแช่ไว้
แช่ไว้ก่อนแช่ไว้
แช่ไว้แล้วก็หันไปหันมา
โอ้
หันไปพลิกไปพลิกมาพลิกแหวนเดี๋ยวจะถีบไปอีก
สลับมือหมุนอย่างนั้นนะนะ
เออหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาพอนิ้วรู้ตัวว่าโดนแน่กระแทกเลยเจาะ
ยันดูมอนิเตอร์ทางขวา
อ๋อ
เห็นไหม
โอ้ย
เป็นไง
เออเจ็บ
ไม่ร้องเลยอ่ะ
เจ็บไหม
เออก็ก็เพลินดีนะ
เพลินไหมล่ะ
เพลิน
เจ็บนิดเดียวใช่ไหม
เออ
แอะเดียวเห็นไหม
อ่ะ
โอ้
ทีหลังที่หน้าทีหลังองค์หญิงก็รู้ว่าแหวนมันครับก็อยู่ว่างๆก็หมั่นเอาเข้าเอาออกเอาเข้าเอาออกเอาเข้าเอาออกแล้วมันจะเกิดอาการเพลินทีหลัง เข้าใจไหม
ดิฉันไม่เคยเลยฝึกวิชาเพลงดาบเพลงทวนก่อนไม่เคยสวมเคยแย่กับเขาเลย
น่าจะถามเรียบร้อยแล้วใช่ไหมงั้นก็ แต่งงานกันเลย
ไม่เลยเหรอแต่พ่อ
อ้าวเฮ้